จิ้มกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด รวดเร็วมาก เสร็จงานเร็วแน่นอน วันนี้จะแนะนำสินค้าตัวใหม่ของ Worcraft นะครับ เครื่องยิงน็อตสายพาน มาเป็นแบบ complete set แบบนี้ พร้อมแบตเตอรี่ และก็กล่องมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเซ็ตเครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานในที่สูง ไม่ว่าจะเป็นพวกงาน C-line งานผนังที่จะไม่ต้องเอาน็อตหยิบน็อตแล้วก็ตั้งน็อตเพื่อที่จะยิงสกรู ตัวนี้ก็จะเป็นสายพานน็อตเรียงลงมาให้เรียบร้อย เพื่อที่จะทำงานได้รวดเร็วมาก ช่างที่ใช้เครื่องตัวนี้ชำนาญเนี่ยเรียกว่าประหยัดเวลาเกินครึ่งเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูใช้งานยังไงตามมาเลยครับ ก็ลองไม่จำเป็นที่ต้องมือหนึ่งถือน็อตมือหนึ่งถือเครื่อง เราสามารถที่จะตามเครื่องนี้ไปได้เลยจิ้มกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กด รวดเร็วมาก เสร็จงานเร็วแน่นอน ในเซ็ตจะมีให้สายพานน็อตมานะครับสองเส้นแล้วเราก็มีเตรียมบริการลูกค้าด้วยนะครับ เรามีขายสำหรับตัวสายพานตัวน็อตพวกนี้นะครับ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้สำหรับแบตสองแอมป์นะครับ ตัวนี้ไม่ได้กินแบตมากนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะถอดได้ถอดล็อกด้านนี้นะครับ ออกมาเป็นสกรูไดเวอร์ธรรมดาได้ ก็คือเป็น สอง ฟังก์ชันได้ครับ เป็นได้ทั้งต่อหัวที่ใช้กับน็อตสายพานก็ได้ หรือจะเป็นไขควงธรรมดาก็สามารถใช้ได้ ใช้ง่ายครับ ใส่ง่ายแค่ใส่เข้าไปกดล็อกแค่นี้ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งความลึกของน็อตที่จะฝัง หรือว่าเนื้อไม้แข็งอ่อนอะไรต่างๆพวกนี้เราก็สามารถเพิ่มระยะในการยิงให้ไปที่เนื้อไม้ได้ลึกขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้ง ก็เป็นรุ่นที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับช่างแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องยิงสกรูสายพานชุดนี้นะครับก็คิดว่าสามารถที่จะช่วยทำให้ช่างเนี่ยทำงานได้รวดเร็ว โดยเฉพาะช่างที่เป็นงานฝ้าที่จะต้องพกพวกน็อตขึ้นไปนะครับที่เอวแล้วก็ใช้อันนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาได้นะครับฝากติดตามนะครับช่างที่มีหน้างานที่ตรงกับเครื่องมือตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแอดมินพร้อมให้บริการนะครับฝากด้วยนะครับ Worcraft ครับ Worcraft เครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน
เครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน